สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้มากับเล่มนี้ค่ะ วิธีฝึกสติและปรับสมองเขียนโดยดร.ชอนา แชพิโรนะคะ แปลโดยพรณีภูริสิทธิ์ค่ะ เล่มนี้จากสำนักพิมพ์บีมีเดียค่ะ เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยสอนให้เราได้รู้วิธีที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น ได้ด้วยวิธีการฝึกสติแล้วก็ปรับสมองค่ะ เนื้อหาในเล่มเนี่ยนะคะ เขาจะมีวิธีการเจริญสติ การภาวนา การปรับเปลี่ยนวิธีคิด และก็การฝึกตนเองเพื่อปรับสมองค่ะ การที่เราฝึกฝนสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นประจำทุกวันเนี่ยนะคะ มันจะช่วยเปลี่ยนแปลงสมองของเราได้ค่ะ โดยเฉพาะการฝึกสติเพื่อให้มีสมาธิ จะทำให้สมองและระบบประสาททำงานได้ดีขึ้นค่ะ ประสิทธิภาพการเรียน ประสิทธิภาพการทำงาน แล้วก็การคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ มันก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู 3 เสาหลักของสติที่ถือเป็นแกนหลักของหนังสือเล่มนี้กันค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เสาหลักที่ 1 ค่ะ ความตั้งใจหรือเจตนารมณ์นะคะ หมายถึงการกำหนดเข็มทิศภายในใจค่ะ ให้ไปในทิศทางที่เราต้องการ ความตั้งใจเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยไม่จมหรือวุ่นวายอยู่กับชีวิตประจำวันที่มันอาจจะไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงของเรานะคะ แล้วก็ยังทำให้เราเนี่ยอดทนมากยิ่งขึ้น เมตตาทั้งต่อตัวเองแล้วก็ต่อคนอื่นมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เรายังสามารถที่จะเลือกวิธีตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆ ได้อย่างเหมาะสมมากขึ้นนะคะ มาดูเสาหลักที่2ค่ะ เสาหลักที่2นี่นะคะ จะเป็นความใส่ใจหรือความสนใจ สิ่งนี้ล่ะค่ะ มันจะช่วยให้เราฝึกฝนแล้วก็รักษาจุดสนใจของเราเนี่ยให้อยู่ในห้วงขณะปัจจุบันได้ดีค่ะ เราก็จะได้สัมผัสกับความหมาย ความงดงาม แล้วก็ความรื่นรมของชีวิตอย่างแท้จริง เพราะปัจจุบันขณะเนี่ยแหละค่ะ มันคือช่วงเวลาเดียวเท่านั้นนะคะ ที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยอย่างแน่นอนค่ะ เราก็เลยต้องทำช่วงเวลาปัจจุบันขณะเนี่ยให้มันมีคุณค่ามากที่สุดค่ะ เสาหลักที่3นะคะ ทัศนคติหรือวิธีคิด ในบรรดา3เสาหลักของสติเนี่ย ทัศนคติเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่ถูกมองข้ามมากที่สุดค่ะ ทัศนคติจะมีผลต่อความสามารถในการมองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจน มีผลต่อการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็การตอบสนองต่อสิ่งต่างๆอย่างชาญฉลาดอีกด้วยค่ะ นอกจาก3เสาหลักที่จำเป็นต่อการตั้งสติที่เราควรฝึกฝนเนี่ยนะคะ เพื่อสร้างชีวิตเราให้มันดีขึ้นกว่าเดิม มีความสงบสุขแจ่มชัดแล้วก็เบิกบานแล้วเนี่ย ในเล่มเขาก็ยังมีหัวข้อที่น่าสนใจที่เราสามารถนำไปฝึกปฏิบัติได้ด้วยตัวเองนะคะ เช่น วิธีรับมือกับช่วงเวลาแห่งความยากลำบาก ซึ่งเขามีคำแนะนำอยู่ 6 ข้อด้วยกันค่ะ ในสถานการณ์ที่เรายากลำบากเนี่ยนะคะ นั่นก็คือการยอมรับ การควบคุมอารมณ์ การเปลี่ยนมุมมอง การแสดงความเข้าอกเข้าใจ ความรับผิดชอบต่อชีวิตและจิตใจของตัวเอง และสุดท้ายก็คือการให้อภัยค่ะ เล่มนี้นะคะในแต่ละบทเนี่ยเขาจะมีแบบฝึกหัดให้เราได้ปฏิบัติตาม แล้วก็ฝึกฝนตัวเองได้ในระยะยาวค่ะ ถ้ากำลังอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่สงบขึ้น มีความสุขมากขึ้น สุขและทุกข์อยู่ได้ในระดับที่พอเหมาะพอสมนะคะ เล่มนี้เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ควรต้องอ่านค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วนะคะ ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ